รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพุธ 7 มิถุนายน 2566 ปุ๊กสมาพรชูกิจ และทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ เจอหน้าปุ๊กยามสายแบบนี้แน่นอนค่ะ อัดแน่นไปด้วยข่าวสาร เรื่องราวดีๆ ที่ทำให้การทำเกษตรเป็นเรื่องง่าย มีมาฝากทั้ง 3 ช่วงของรายการเลยนะคะ และย้ำนะคะคุณผู้ชม วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสุดท้ายนะคะ ที่กรมการข้าวเขาจัดงาน วันข้าวและชาวนาแห่งชาติ คุณผู้ชมสามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะ แล้ววันนี้กระซิบนะคะ ช่วงท้ายรายการยังคงมีเมล็ดพันธุ์ข้าวมาฝากแฟนๆรายการด้วยค่ะ แต่ว่าในช่วงแรกไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
มะม่วงหอม หวานละมุน ลำไยสดรสฉ่ำ มังคุดสุดกลมกล่อม และราชันแห่งผลไม้ ทุเรียนไทยที่ใครได้ลิ้มลองเพียงสักครั้งจะติดใจจนยากจะลืมเลือน ผลไม้จากประเทศไทยได้รับการยกย่องว่าอร่อยไร้เทียมทาน เพราะมาตรฐานและความปลอดภัยคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผลไม้ที่ถึงมือคุณนั้น สด สะอาด และปราศจากการปนเปื้อน เราเชื่อว่าคุณภาพคือผลผลิตจากความรักความใส่ใจ เราปลูกด้วยใจเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนให้คนในครอบครัว คิดถึงผลไม้เปี่ยมคุณภาพ คิดถึงประเทศไทย
กรมหม่อนไหมเป็นหน่วยงานหลักของประเทศไทย ที่ดูแลรับผิดชอบและขับเคลื่อนการพัฒนางานหม่อนไหมทั้งระบบมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการส่งเสริมอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ พัฒนาปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สู่การเป็นเกษตรมูลค่าสูง ยกระดับการผลิตด้านหม่อนไหม ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน เพิ่มจำนวน และขยายกลุ่มเกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สร้างความเข้มแข็งให้กับอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และเพิ่มปริมาณเส้นไหมของประเทศให้เพียงพอและมีมาตรฐานตรงกับความต้องการของตลาด การส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ผลิตสินค้าให้มีคุณภาพตลอดห่วงโซ่ เป็นภารกิจที่สำคัญยิ่ง ทั้งการผลิตใบหม่อน รังไหม และเส้นไหมที่มีคุณภาพ โดยมีการอบรมให้ความรู้เกษตรกร สนับสนุนปัจจัยการผลิต โดยเฉพาะพันธุ์หม่อนคุณภาพที่เหมาะสมต่อพื้นที่ และไข่ไหมพันธุ์ดีแก่เกษตรกร ที่นำส่งโดยรถขนส่งไข่ไหม ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ ดูแลการเลี้ยงไหม การผลิตไข่ไหม และการผลิตเส้นไหมของเกษตรกร ซึ่งมีระบบการบันทึกข้อมูล และการควบคุมการผลิตอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ตรงตามมาตรฐานที่กำหนด การส่งเสริมและการดูแลเกษตรกรของเจ้าหน้าที่กรมหม่อนไหมอย่างใกล้ชิด ทำให้เกษตรกรมั่นใจในการผลิตสินค้าหม่อนไหม เกิดการเรียนรู้และสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาและต่อยอดในการผลิต และแปรรูปสินค้าหม่อนไหมได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้านำไปสู่การได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรด้านหม่อนไหม และได้รับการยอมรับในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อาชีพปลูกม่อนเลี้ยงไหม เป็นอาชีพที่มั่นคงทำให้ครอบครัวอยู่นำกัน มีความอบอุ่น มีรายได้ที่ดี แล้วก็มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ จบปริญญาแล้วมีงานทำลูกเต้าก็ได้อยู่นำพ่อนำแม่แล้วก็มีงานทำด้วยการปลูกม่อนเลี้ยงไหมนี่ล่ะจ้า
เสียงสะท้อนที่ทำให้เห็นถึงความสำเร็จในอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ที่สร้างรายได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี สร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัว ชุมชน และสังคม เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน และยังเป็นอาชีพที่อนุรักษ์มรดกทางภูมิปัญญาอันล้ำค่า ไปสู่รุ่นลูก รุ่นหลานได้ต่อไป กรมการข้าวจัดงานรณรงค์ถ่ายทอดเทคโนโลยีลดต้นทุนการผลิตด้านเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ภายใต้กิจกรรมรณรงค์การถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี 2566 ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยการจัดงานในส่วนกลางปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-7 มิถุนายน 2566 ณ กรมการข้าว ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ภายใต้ชื่องาน 91 พรรษา สายธารแห่งน้ำพระทัย สร้างชาวนาวิถีใหม่ สู่ข้าวไทยยั่งยืน และในส่วนภูมิภาคจะจัดขึ้นในวันที่ 16-17 มิถุนายน 2566 ณ ศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก และในวันที่ 22-23 มิถุนายน 2566 ณ โคราชฮอลล์ ชั้น 4 เซ็นทรัลนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา สัญลักษณ์นกยูงไทย หรือตรานกยูงพระราชทาน เป็นเครื่องหมายรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย ซึ่งตรวจประเมินและรับรองคุณภาพตั้งแต่วัตถุดิบไปจนถึงกระบวนการผลิตโดยกรมหม่อนไหม เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหมไทย และช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อทั้งในและต่างประเทศ โดยสัญลักษณ์ตรานกยูงพระราชทาน มีจำนวน4ชนิดได้แก่ 1. ตรานกยูงพระราชทานสีทอง Royal Thai Silk เป็นผ้าไหมที่ผลิตโดยใช้เส้นไหมวัตถุดิบ และกระบวนการผลิตที่เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้านดั้งเดิมของไทยอย่างแท้จริง 2. ตรานกยูงพระราชทานสีเงิน Classic Thai Silk เป็นผ้าไหมที่ผลิตโดยยังคงอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ผสมผสานกับการประยุกต์ใช้เครื่องมือ และกระบวนการผลิตในบางขั้นตอน 3. ตรานกยูงพระราชทานสีน้ำเงิน Thai Silk เป็นผ้าไหมที่ผลิตด้วยภูมิปัญญาของไทยแบบประยุกต์ ใช้เทคโนโลยีการผลิตเข้ากับสมัยนิยมและเชิงธุรกิจ และ 4. ตรานกยูงพระราชทานสีเขียว Thai Silk Blend เป็นผ้าไหมที่ผลิตด้วยกระบวนการผลิตและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ผสมผสานกับภูมิปัญญาไทย ในด้านลวดลายและสีสัน ระหว่างเส้นใยไหมแท้กับเส้นใยอื่นที่มาจากธรรมชาติ หรือเส้นใยสังเคราะห์รูปแบบต่างๆ ตามวัตถุประสงค์การใช้งาน โดยกรมหม่อนไหม นอกจากจะเป็นหน่วยงานที่ให้บริการตรวจสอบรับรองมาตรฐานผ้าไหมไทย ตรานกยูงพระราชทานแล้ว ยังมีหน้าที่ให้การรับรอง ร้านค้าจำหน่ายผ้าไหมที่ได้มาตรฐาน หรือ Certified Thai Silk Shop ซึ่งร้านค้าที่ผ่านการรับรอง จะได้รับป้าย Certified Thai Silk Shop จากกรมหม่อนไหม เพื่อเป็นสัญลักษณ์การันตีว่า ร้านค้านี้จำหน่ายผ้าไหมที่มีคุณภาพ ผ่านการรับรองมาตรฐานตรานกยูงพระราชทาน สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในการซื้อสินค้าผ้าไหม อีกทั้งยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ให้กับร้านค้าที่ผ่านการรับรองจากกรมหม่อนไหม และที่สำคัญ ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบย้อนกลับแหล่งผลิตสินค้าผ้าไหม ตรานกยูงพระราชทาน โดยการสแกน QR Code ที่ติดบนผ้าไหม หรือติดบนป้ายรับรองที่ผ้าไหมได้ทันที
กลุ่มหม่อนไหมมีความมุ่งมั่นในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องการสร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ที่เกิดจากการ ส่งเสริมแนะนำการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมให้เกิดขึ้นของเกษตรกรผู้ประกอบการนะ เราเล็งเห็นถึงความสำคัญนี้เราได้รับ พระราชทานสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของเกษตรกรเนี่ยจะต้องมีการรับรองเรื่องมาตรฐาน ซึ่งเรามีการตรวจสอบตั้งแต่การปลูกหม่อนการเลี้ยงไหมการสาวเส้นใยให้เป็นเส้นไหมที่เกิดขึ้นสิ่งสำคัญผู้บริโภคที่จะนำผ้าไหมไปใช้ประโยชน์เนี่ยเกิดความเชื่อมั่นว่าผ้าไหมผืนนี้เป็นไหมแท้มีคุณภาพมาตรฐานเรามีการตรวจสอบทุกกระบวนการจนได้รับ ตราพระราชทานที่เรียกว่าตรานกยูงพระราชทานการันตีให้เห็นว่าผ้าผืนนี้ ได้รับการตรวจสอบจากกรมหม่อนไหมแล้วประทับตรานกยูงสามารถจะดูข้อมูลในบาร์โค้ดตรงนี้ได้ทำให้เห็นข้อมูลตั้งแต่ผู้ผลิตผู้ทอเกิดความเชื่อมั่นของผู้บริโภคได้ครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็จะดูที่ร้านก่อนว่ามี Certified Thai Silk Shop หรือเปล่านะคะ อันดับแรกเลยก็จะเลือกที่มีป้ายตานกยูงพระราชทานนะคะ เพราะว่าอยากได้สินค้าที่มีคุณภาพจริงๆ แล้วก็อยากจะมั่นใจว่าได้ผ้าไหมแท้ซักแล้วไม่ตกสีนะคะ อยากจะ มันเป็นสินค้าที่มีมูลค่าค่ะ ก็อยากจะให้มันอยู่กับเราไปนานๆค่ะ
สำหรับการเลือกซื้อผ้าไหมในปัจจุบันนะครับ ก็เราก็ดูจากมาตรฐานในเรื่องของ ตานกยูงพระราชทาน ซึ่งบอกถึงคุณภาพในเรื่องของการผลิต คุณภาพในเรื่องของ ต่างๆ ที่เราจะนำมาใช้แล้วสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคครับ ซึ่งทั้งได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ซึ่งตรงนี้ครับทำให้เรามั่นใจว่าเราได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพครับ
ตรานกยูงพระราชทาน เครื่องหมายรับรองคุณภาพมาตรฐานผ้าไหมไทย Certified Thai Silk Shop ป้ายรับรองร้านค้าจำหน่ายผ้าไหมไทยที่มีคุณภาพมาตรฐาน เลือกซื้อผ้าไหมไทยแท้ ต้องมีตรานกยูงพระราชทาน อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วค่ะ ช่วงหน้าวิถีเกษตรนะคะ เรื่องราวดีๆ กับการทำการเกษตรในยุคนี้ โอ้โห มีอะไรน่าสนใจมากมายเลย พักสักครู่ เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ